เอาละครับก็หากใครเนี่ยได้เห็นทางชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสอนเล่นนาครอสในสาย critical patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ สำหรับนาครอสเนี่ยในเกมนี้เราจะไม่ได้ทำการโยนหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมมองว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยสาย critical เป็นสายที่เก่งที่สุดของนาครอสนะครับเพราะว่า เนื่องในตัวดูดเลือดของ Omni Arm มันโดน nerf Soul Reaver ก็โดน nerf ไปก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเราไปเล่นสาย damage หรือว่าจะเป็นสายดูดเลือดก็คงไม่เหมาะกับนาครอสนะครับ แล้วก็เนื่องจากเราเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยน rune ทำให้ เราต้องใส่ Essence Reaver มาด้วยนะ มันจะเล่นเป็นแบบสปิริต10 Awake 10 แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ผมก็เลยจะมาแนะนำทางสาย critical เป็นสายที่ผมมองว่าเก่งที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเซตไอเทมเซต rune และเซตพลังแฝงที่จะมาเล่นนาครอสสาย critical ใน patch ปัจจุบันกันดีกว่านะครับ สำหรับไอเทมชิ้นแรกเนี่ยก็เป็น Soul Reaver ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้เราจากการฟาร์มป่านั่นเองก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยโดน nerf เรื่องของลด cooldown จาก 15%เหลือ 10%และตัดเลือด 8%ออกไปนะเออ 10%ถุย แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะ nerf ไปขนาดนี้เนี่ยผมมองว่า Soul Reaver ยังเป็นไอเทมที่เหมาะกับนาครอสอยู่ดี เพราะว่านาครอสเนี่ยตัวมันเน้น damage ครับ rune เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ Essence Reaver มาทดแทนส่วนของดูดเลือดแทนได้นะ เพราะงั้นไอเทมเราออกแบบเดิมได้เลยก็จะเป็น Soul Reaver เป็น Gilded Greaves Broken Spear Omni Arm ดาบคริแล้วก็เป็น Blade of Eternity ก่อเกิดนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ชิ้นที่ 2 ก็เป็น Gilded Greaves ตามที่ผมบอกไปครับ ก็เป็นรองเท้าต้านสถานะ เราสามารถเลือกออกได้ 2 ชิ้นนะครับ จะเป็น Gilded Greaves หรือจะเป็น War Boot ได้นะ ทั้ง 2 ชิ้นเลยถ้าหากว่าเกมไหนเนี่ยคุณไม่เจอ CC เยอะ เจอแต่ตัวที่แบบ จะว่าไงดีครับ มี damage แต่ไม่มี CC เนี่ยคุณก็ออก War Boot ไปเลยนะทำให้คุณตีเร็วขึ้น แต่ถ้าเกมไหนเนี่ยเจอตัวที่แบบมี skill stun slow เยอะอะไรประมาณนี้เนี่ยผมแนะนำให้เราออกเป็น Gilded Greaves นะครับ เพราะว่า พวก Stand Slow เนี่ยทำให้ตัวของนาครอสมันพลิ้วน้อยลงบวกกับ patch นี้ที่ cooldown มันเพิ่มขึ้น เนื่องด้วยเจ้าโซลิเวอร์เนี่ยมันโดน nerf เรื่องของลด cooldown ไปนะครับ เราต้องใช้ความพลิ้วของ skill ให้เป็นประโยชน์นะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของ Broken Spear ที่จะมาเร่ง damage เราแล้วก็การเจาะเกราะเล็กน้อยก็ สามารถเลือกออกได้ 3 ชิ้นเช่นกันครับ เป็นมุรามาสะ Spear of Longinus Broken Spear แล้วแต่สถานการณ์ ไอเทมชิ้นที่ 4 เนี่ยเป็น Omni Arms หรือว่าไอเทมประจำตัวของนาคอสใน patch ก่อนนั่นเองครับ ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องไปออกดูดเลือดนะนาคอสเนี่ย คือ เราห้อย rune Essence Reaver มาประมาณ 5 เม็ดเนี่ยเราก็จะดูดได้ประมาณ 8%ผมมองว่าช่วง late game ไม่ค่อยมีผลแล้วครับ เพราะงั้นเราออกเป็นไอเทมแบบเดิมเลยก็คือเป็น Broken Omni Arm แล้วก็เป็น Crescenti นะครับ ก็สำหรับชิ้นที่ 4 ก็ประมาณนี้นะ เป็น Omni Arm เพราะยังไงมันก็ยังมี damage มากอยู่ดีนะครับ ถ้าให้เราไปออก Talon หรือว่าออกเป็น The Beat damage จะขาดเกินไปนะ เพราะว่า Omni Arm มันให้ทั้ง stat แล้วก็โบนัสพลังโจมตีหลังจากที่เราใช้ skill ด้วย เราใช้ท่า 2 เนี่ย เราสไลด์เสร็จเราปาดออกไป มันก็จะได้ stack จาก Omni Arm ด้วยนะครับบวกกับถ้ามันติด cri อ่ะมันก็จะแรงนะ ผมเลยมองว่า Omni Arm มันเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้กับนาคอสจริงๆ ไอเทมชิ้นที่ 5 เนี่ยเป็น Crescenti หรือว่าดาบ critical นั่นเองครับ ก็ตามสายเลยเป็นสายนาครอส critical นั่นเองนะครับ เราจะเอามาเพื่อเพิ่มความแรงแล้วก็โอกาสในการติด critical ให้กับเราอีก 25%นะ ต่อมาชิ้นสุดท้ายก็เป็น Blade of Eternity หรือก็คือเกราะเกิดนั่นเองนะครับ เอาล่ะหลังจากที่เราดูทางด้านของเซตไอเทมกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็เป็นทางด้านของเซต rune แล้วก็เซตพลังแฝงกันเลยนะครับสำหรับ rune ของนาครอสเนี่ย บอกแบบนี้ก่อนว่า patch ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ควรใส่ Awake มา 10 เม็ดครับ บอกก่อนเลยนะ หาไปแล้ว rune นาครอสอันนี้ครับเป็นอันที่ผมจัดไว้นะ ผมจะใส่เป็น Rampage 7 เม็ดที่เหลือก็จะเป็น Awake อีก 3 เม็ดเพื่อมาเร่งความเร็วโจมตีและอัตรา critical เล็กๆน้อยๆให้เรานะครับ แล้วก็เป็น Spirit 5 Essence Reaver 5 แล้วก็เป็น Dragon Claw 10 โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสายเนี้ยเป็นสายที่เก่งที่สุดของนาครอสใน patch ปัจจุบันแล้วเพราะว่าเรื่องของดูดเลือดที่โดน nerf ไปเนี่ยทำให้ถึงเราจะออกดูดเลือด damage มันก็ขาดถูกไหมครับ สู้เราใช้สายไอเทมแบบเดิมแล้วก็เปลี่ยนการจัด rune ก็พอนะครับ ก็คือเราจะใส่เป็นดูดเลือดมา 5 เม็ดจะไม่มีการใส่สปิริต10 แล้วนะ ก็จะเป็นสปิริต5 เม็ดแทน ส่วนตรงสีแดงเนี่ยก็จะเป็น Awake 3 แล้วก็เป็น Rampage 7 เพื่อมาเพิ่มโอกาส critical ความแรง critical และความเร็วโจมตีของเราขึ้นอีก ซึ่ง นาครอสเนี่ยจากที่ผมลองดูนะครับ ถ้ามันติด cri เนี่ยมันติดทีมันก็แรงเหมือนกันครับ ถ้าเราออกของครบเซตและชิ้นสุดท้ายเปลี่ยนเป็นดาบแดงแทนก่อเกิดเนี่ย เราจะติด cri ประมาณ 4,000 กว่ากับ creep เลยนะ กับคนก็ประมาณ 2,000 ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันค่อนข้างแรงครับนาครอสถ้าหากว่ามันปาดแล้วมันติด cri อ่ะ ผมเลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราพึ่งดวงนิดหน่อยเนี่ยนาครอส patch เนี่ย ใช้สาย cri มันจะคุ้มกว่าเป็นสายของ damage ล้วนครับ เพราะว่า สายที่เร็วกับสาย damage แบบผักกรอบมันใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยเหตุผลของดูดเลือดนะครับ เราใช้เป็นสาย cri เพื่อที่เราลองวัดดวงว่าเราจะปาดติด cri ไหมถ้าติดแล้วเขาตายก็ดีเลยนะครับ เราก็ สามารถเอาชนะ fight ได้เลยนะ ผมเลยบอกว่าเราใช้เป็นสาย critical patch เนี้ยจะเก่งที่สุดของนาครอสแล้วนะอันนี้คือผมก็ลองมาทุกสายนะครับใช้สายอื่น ผมแพ้เกือบ10เกมด้วยแล้วพอเปลี่ยนใช้สอง cri เท่านั้นแหละ ชนะเลย คือตอนที่ใช้สายอื่นเนี่ยผมแพ้ตลอดเลยนะ แต่ตอนที่ผมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสายคริก็ชนะเลยครับตอนเนี้ย เอาล่ะต่อไปเป็นทางด้านของพลังแฝงของนาครอสกันนะครับ ก็สำหรับพลังแฝงของเจ้าฮีโร่นาครอสเนี่ยชิ้นแรกก็จะเป็น Shadow Blade นะครับที่ช่วยเพิ่ม stack ให้เราจากการเคลื่อนที่ทำให้เราสร้างโบนัสความเสียหายนะครับ ต่อมาก็เป็น Deadly Claw ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรา 10-38 หน่วย แล้วก็เป็น Devil Awakening นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เป็นสายติมเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือของตัวเองนะครับ แล้วก็กล้าๆกลัวๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นสีฟ้าแล้วก็เอาเป็นนาฬิกาตายเกิดไปได้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับอันตายเกิดไปได้ แต่ผมก็จะใช้เป็นสายของผมนะก็เป็น Shadow Blade Deadly Claw แล้วก็เป็น Devil Awakening ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของพลังแฝงรองก็จะเป็น สีฟ้านะครับเป็นเลือดเด้งแล้วก็เป็น Gunslinger ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้เราจากการสังหารฮีโร่ของอีกฝั่งนะก็ เอาละครับหลังจากที่เราแนะนำทั้งเซตไอเทมเซตรูนและเซตพลังแฝงกันจนหมดแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันในตัวเกมนะครับหากใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปได้นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กำลังคาดหวังว่าจะถึง 1,000 sub ภายในปีนี้นะครับ ก็ฝากกดกันด้วยครับเอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูในตัวเกมกันเลย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะทำการมาสอนเล่นสอนการเดินเกมของ Nakroth ใน patch ปัจจุบันซีซั่นที่ 17 นี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น patch ที่ Soul Reaver และ Omni Arm เนี่ยโดน nerf เรื่องของดูดเลือดไป 8%บวกกับ 10%ก็เป็น 18%ครับ ก็ทำให้ Assassin ฟาร์มป่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยเล่นยากขึ้น ตัวที่ยังรอดอยู่ก็จะเป็นพวกไบรท์ตัวที่มีดูดเลือดในตัวนะครับ ก็นาครอสไม่มีก็เล่นยากขึ้นมากเลยนะ เอาล่ะสำหรับในช่วง 27 วิเนี่ยถ้าเราจะมาฟาร์มไม่ว่าจะฝั่งไหนนะครับ เราก็สไลด์มาเลยเพราะว่า skill 2เราจะได้ cooldown มาเร็วๆนะก็เราก็จะสไลด์ต่อได้อีกรอบตอนที่เราเพิ่งเริ่มตี blue หรือ red ได้ไม่นาน ก็ทำให้เราฟาร์มได้ไวครับ สำหรับนาคอสเราในวิธีการฟาร์มไวแล้วก็ข้ามไป buff อีกฝั่งเลยนะเราไม่ต้องไปเก็บตัว creep ป่าเล็กครับเพราะว่านาคอสเนี่ยเป็นตัวที่เคลื่อนที่ไวครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้เราไปฟาร์ม buff เลย ในจังหวะนี้เนี่ยผมยังไม่เข้านะเพราะเห็นว่าเราเข้าไปแล้วเราก็ฆ่าไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมีช็อตที่ เราสมควรเข้าก็ต้องเข้านะครับเนี่ยไอตอนนี้เนี่ยคือแวนกับทางด้านของมอทอสเขาเนี่ยเดินแหลมมามากนะผมก็เลยสไลด์มานะครับเพราะว่าเตรียมจะเข้าไปสังหารแวนเขาเลยนะ เตรียมใช้ skill 2ครับ skill 2 1งัดแล้วก็ฟาดหลังจากนั้นก็ตีปกติครับนาคอสเป็นตัวที่ หลังจากที่เราใช้ skill 1งัดเนี่ยถ้าเป็น carry ก็แทบจะมีโอกาสตาย 100% เลยนะเพราะว่าตัวของนาคอสเนี่ยมี damage ที่สามารถล้วง carry ตายได้แน่ๆครับถ้าหากว่าใช้ combo เต็มสูบนะแต่ว่าก็ต้องในกรณีที่เราเนี่ยมีเงินเท่าหรือเงินนำเขาด้วยนะแล้วก็จะใช้ไม่ได้กับ carry บางตัวหน่อยนะ เช่นไฮยาเตะเป็นต้นนะครับ เอาล่ะเวทป่าได้ก็เวทนะเวทไม่มีโอกาสเพื่อที่จะตัดทรัพยากรของทีมตรงข้ามเขาแล้วก็มาแท็ก creep กลางด้วยครับเพราะว่า ตัวของเราเนี่ยมันจะได้รวยๆนะบวกกับเราจะได้เวลสิวเร็วด้วยเราไม่ได้ฟาร์มที่ป่าตัวเล็กด้านข้างหลังจากที่เราฟาร์ม buff เสร็จก็มาแท็ก creep เลนข้างก็ได้นะครับก็ทำให้เราเนี่ยรวยได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลสีไวขึ้นนะ สังเกตไหมครับว่าเนี่ยผมยังเวลไม่สีผมก็มา gank ในตอนแรกเพราะว่า จังหวะนั้นนะคือผมเห็นว่าเราสามารถฆ่าแวนได้ฆ่ามอทอสได้เราก็เลยเข้ามานะเพราะว่าเพื่อนเราอยู่กัน2คนถ้าเราไปก็จะกลายเป็น3บวกกับแวนเลือดของเขาเหลือไม่เต็มครับก็เป็นโอกาสที่เราสามารถไปปิดสกอร์เขาได้ แต่จังหวะนี้แวนเขายิง stun ผมนะก็ถอยมาฟาร์มก่อนครับถอยมาฟาร์มก่อน แต่ว่าเนี่ย หลังจากเนี้ยห้ามใครก็ตามเลียนแบบผมเด็ดขาดนะเดี๋ยวผมจะหิวมังกรครับ บอกเลยว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตไม่ยากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารออยู่ตรงเนี้ยมาฟาร์มเสร็จเดี๋ยวผมจะรอไปดักล้านมังกรเขาแต่กลายเป็นว่าผมล้านมังกรไม่ได้อะแล้วพอผมลากดูแบบเพลินไปหน่อยก็โดนบัตเตอร์ไฟมาปิดเลยนะ บอกเลยว่าโคตรฮาช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวคอยดูให้ดีนะ ช็อตเนี้ยฮาจัด เนี่ยเขาตีมังกรกันอยู่ใช่ไหม สไลด์เข้าไปเลย สไลด์เข้าไปกดท่าหนึ่งเข้าไปจะไป execution blade แล้วก็ไป punish แต่มันไม่ทันแล้วดูเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูผมเลื่อนแบบดูมังกรเนี่ยแล้วดูดิบัตเตอร์ไฟมันโดดมาหาเนี่ยโอ้ย ก็ช็อตนี้บอกเลยว่าฮาจัด ครับก็ป้อมบนเนี่ยแตกแล้วนะ ถ้าเท่าที่ผมจำได้ป้อมบนแตกนะครับในจังหวะนี้เนี่ยเป็นความผิดของเราเองนะที่เราหิวเกินไปหน่อยหิวมังกร บอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หิวมังกรแล้วมารอกันป้อมน่าจะป้อมบนน่าจะรอดนะเป็นความผิดพลาดของเราเองนะครับอันนี้อย่าไปโทษใครนะ พอจะขึ้นมากันก็กันไม่ทันด้วยนะแถมยังมีช็อตโง่ๆอีกช็อตนึงด้วยเดี๋ยวดูดูดิ ดูสิใครก็ตามอย่าเลียนแบบผมแบบนี้ขาดนะเพราะว่า jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ห้ามตายนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะนี่คือผมพลาดของผมเองนะอย่ามาทำตามนะครับ เอาล่ะก็รอเราเกิดเดี๋ยวเราแก้เกมทันได้ตอนเนี้ยเกมเรายังไม่ได้ตามมากก็ยังพอมีโอกาสแก้อยู่นะเพราะเป็นฮีโร่ที่สามารถแก้เกมได้เก่งอยู่นะครับวันนี้ก็พูดตามความเป็นจริงเลยนะ มาฟาร์มก่อนครับฟาร์ม creep ป่าตัวเล็กฟาร์มกบไปก่อนนะกบน้อย ฟาร์มไหมครับฟาร์มไหมครับตอนนี้เวลาฟาร์มของเรา ฟาร์ม blue ต่อเลยด้วยครับเพราะว่านาคอสเป็นฮีโร่ที่ใช้ blue นะก็ช็อตนี้เนี่ย ผมจะหิวมังกรอีกรอบแต่คราวนี้เราล้านได้นะเพราะงั้นก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มครับคุ้มครับ แถมได้ปิดสกอร์ไอ้เจ้า ดีแลกด้วยนะก็บอกเลยว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่ค่อนข้างจะชดเชยกับที่เราเสียป้อมไปได้เลยนะเพราะว่าเราได้ปิดสกอร์เขา1ตัวนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียที่ว่าเพื่อนเราก็ตายไปด้วยนะมาหลอกคนหนึ่งนะครับ ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มก่อนเลือดอะไรยังไม่เต็มจะไปบวกตอนนี้ก็ไม่น่าช่วยอะไรได้ ฟาร์ม blue ด้วยครับฟาร์ม blue blue มันเกิดนะ blue เราหมดพอดี mana เราก็จะหมดแล้วนะ ตอนที่ผมเคยบอกเสมอครับว่านาคอสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ใช้ blue ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวของมันใช้ mana เยอะครับจังหวะไหนที่เราเห็นว่าเรายังไม่น่าจะได้ gank เร็วๆเนี้ยเรากดใช้ ulti Executioner Blade ไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันทำให้เราฟาร์มได้ไวครับเมื่อกี้ ตอนที่ผมใช้เลยนะก็ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะได้ gank ในเวลา ในช่วง 10-20 วิเนี้ยเรากดใช้ Executioner Blade ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันนะ skill เราอย่าหวง skill ดิ คือการฟาร์มไวมันก็มีผลต่อเกมทำให้เราสามารถเดินเกมได้ไวนะครับเดิน gank lane ได้ไวขึ้นผมเลยมองว่ามันดีกว่านะถ้าเราจะใช้ Executioner Blade ในการฟาร์มป่าแต่ถ้าในกรณีที่เราต้อง gank เนี่ยเราอย่าใช้นะไม่งั้นมันจะเสียดาย skill สักหน่อย ไอ้จังหวะนี้จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าแวนเขาอยู่เดี่ยวก็ตายนะ แต่ว่าเมื่อกี้มีมอทอสอยู่ด้วย ที่สำคัญก็คือผมก็สาด skill ไม่โดนใครเลย ก็ไม่รู้เข้าไปทำไมนะครับ ทำฟาร์มมังกรเล็กก่อนครับ บัตเตอร์ไฟเขาถ้าเข้ามาแย่งนะเขาแย่งเราไม่ทันหรอก เพราะเรามีพานิชบวกกับเราอยู่ในมังกรเล็กใกล้กว่านะ ผมรอดักอยู่ตรงพุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องมา เขาไม่มาแล้วก็รอดูเชิญไปก่อนนะตอนนี้ ฟาร์ม creep ครับ ฟาร์ม creep คือถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเราก็มาเคลียร์ creep ก่อนก็ได้นะ เพื่อที่เราจะได้ดัน creep ของเราเข้าป้อมครับ จะได้ใช้ในการไล่ป้อมได้ดีด้วยนะ จังหวะนี้เนี่ยผมถอยมาก่อนเพราะว่าเราสู้บัตเตอร์ไฟไม่ได้ครับ ตัวของเรามันค่อนข้างอ่อนแอกว่าบัตเตอร์ไฟนะ เอาตามความเป็นจริงเลยนะ คอสมันอ่อนแอกว่า assassin หลายๆตัวนะ แล้วก็จังหวะไหนที่เขาใช้ skill สับ skill ไปหมดแล้วเนี่ยเราก็เข้าได้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่าบัตเตอร์ไฟเนี่ยเขาโดดใส่มากังก้าเราเขาใช้ skill ทุกอย่างใส่มาหลอกเราแล้วนะ ผมก็เข้าได้ ไม่แน่ใจว่าใส่มากังก้าหรือมาหลอกนะเมื่อกี้ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าคือเขาใช้ skill ไปจนหมดแล้วครับ ยังไงเราก็เข้าได้ ผมก็เข้านะ นี่คือดีแลกเขาก็ ยังต่อเราจากในพุ่มอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ถอยมาก่อนแล้วกันนะ มาฟาร์ม creep ก่อน ฟาร์ม creep ครับ ถอยมาก่อนครับ เราเข้าไปบวกต่อก็ตายนะเมื่อกี้ มาฟาร์มครับ กลับมาฟาร์ม เห็นไหมครับ ติด crit 1,600เลยนะ สำหรับในเรื่องของการใช้นาครอสสาย critical เนี่ย คือนี่ยังเพิ่งจะเป็นช่วง 6 นาทีแรกเลยครับ ที่ดาบ crit เรายังไม่ได้นะ แต่ว่าติด crit แรงมากเลยนะ เพราะว่านาครอสในการที่เราเอา rune Rampage มาเนี่ย มันทำให้เราติด crit ได้ค่อนข้างรุนแรงครับผมเอามา 7 เม็ด เราจะติด crit ได้เพิ่มขึ้น 25% นะ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับนาครอสในสาย crit แผ่นปัจจุบัน แต่ที่ผมบอก เป็นสายที่ผมมองว่าเก่งที่สุดในแผ่นปัจจุบันสำหรับนาครอสแล้ว คือผมก็พูดในฐานะ main นาครอสนะว่า ผมว่าลองเล่นมาทุกสายนะครับจริงๆนะในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมแพ้มาเกือบ 10 เกมแล้วนะพอผมเปลี่ยนสายมาเล่นสาย crit เนี่ยผมก็ชนะในทันทีนะ มันแรงครับมันแรงแล้วก็มันถ้าดวงดีๆหน่อยติด crit บ่อยๆ มันค่อนข้างที่จะคุ้มครับสำหรับสาย critical ผมบอกเลยนะว่ามันแรงมากมันคุ้ม แล้วก็เป็นสายที่น่าจะฟาร์มไวที่สุดในแผนปัจจุบันนะครับ มันเดินเกมไวฟาร์มไวนะ มันทำให้เราเล่นได้สะดวกนะเดี๋ยวเราไม่ต้องเอาเขาจนตายก็ได้เพราะเรามี buff มังกร ยังไงเราก็มี damage ที่แบบ damage เวทขึ้นมาเผาเขาจนเขาตายอยู่ดีนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ผมก็รอฟาร์มมังกรเล็กตรงนี้เลยนะ จังหวะนี้ก็ไม่มีใครมาล้ามังกรเล็กเราก็ได้ฟาร์มสะดวกเลยครับ แต่ gank เพื่อนให้ทันนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะรอเข้าไป เอาเขาในป้อมเลยนะ เพราะว่าผมเห็น creep เข้าแล้วเนี่ย แล้วกด Executioner Blade เลย แล้วก็กดท่าหนึ่งรอบสุดท้ายออกมา ถ้าเราไม่มั่นใจว่าจะไปตามเอาแวนต่อได้นะ ซึ่งผมก็เลือกแบบนี้นะครับ ผมไม่ตามเอาแวนต่อนะ ก็มาขู่เขาเฉยๆ แล้วก็ถอยกลับมาก่อนครับ มาทางด้านของเจ้า ID ก่อนนะ เพราะว่า ID ก็เลือดเหลือน้อยแล้วบวกกับเพื่อนเราก็บวกกับ ID อยู่นะครับเมื่อกี้ ผมฟาร์ม creep ไปก่อนครับ ดัน creep แล้วก็มาดันป้อมนะ ดันป้อมครับ ดันป้อม จังหวะนี้เนี่ยผมเห็นว่า blue ของฝั่งตรงข้ามเขาใกล้เกิดแล้วผมก็มารอ blue เกิดแล้วก็ รอใช้ punish ล้านะซึ่งก็ล้าได้จริงๆด้วยครับ คือเอาจริงๆถามว่าช็อตเมื่อกี้เอาแวนต่อได้ไหมก็ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเรา skill โดน ย้ำว่าถ้าเรา skill โดน ถ้าเมื่อกี้เรา skill ว่าวเนี่ยบอกเลยว่าเราจะโดนแวนสวนมาตายเอง ซึ่งผมไม่มั่นใจครับ อันนี้บอกเลยว่าผมก็สายทีมนี่แหละ ไม่มั่นใจเพราะงั้นผมก็เลยไม่เข้าครับเลือกที่จะถอยกลับมาฟาร์มแทน แต่มันก็ทำให้เราคุ้มนะครับ เราได้ทั้ง blue เขาเราไม่เสีย blue ของฝั่งตัวเองด้วย แล้วก็ยังกลับมาฟาร์ม red ต่อได้อีก มันเป็นการ ทางเลือกค่อนข้างจะคุ้มนะตามความคิดผมเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เราก็ลองมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเรายังไม่ว่างมาเคลียร์ creep นะทั้ง carry และ offlane เลยนะ offlane เขาก็สลับไปบอลและ carry ก็สลับมาล่างยังไม่มีใครว่างมาเคลียร์ creep เราก็ต้องมาเคลียร์ให้เพื่อนก่อนนะครับ จังหวะนี้คือผมรอไปปิดสกอร์ไอรีนะเพราะว่า damage ของเราพอค่าแล้วครับไอรีเขาใช้ ulti ไปแล้วนะเขาไม่เหลือริวโนที่จะมากัน damage ให้เหลือแค่ 8% ของ Max HP นะครับตอนนี้ damage ของนาคอสก็พอที่จะฆ่าไอรีได้ถ้าเกิดว่าเลเวลแล้วเงินห่างกันขนาดนี้ครับดันป้อมไปเลยครับตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมากันนะ อ๋อแล้วก็สำหรับตัวฮีโร่นาคอสเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเป็นฮีโร่ที่ดันป้อมได้ค่อนข้างรวดเร็วครับเร็วมากๆจริงๆนะเพราะว่าตัวของนาครอสเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการ ปาดจากท่า2และไอ้ท่า2ของนาครอสเนี่ยมันมีผลกับป้อมครับนั่นก็เป็นเหตุผลให้มันดันป้อมไวบวกกับมันตีไวครับนาครอสใช้ skill เสร็จแล้วมันจะตีไวนะมันใช้ท่า2ปาดมันก็ตีไวครับป้อมมันก็แตกในเวลาสั้นๆเลยนะ นะครับก็สำหรับใครที่เห็นมาตั้งแต่เมื่อกี้ที่ผมเข้าไปบวกบัตเตอร์ไฟก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่านาครอสเนี่ยมันบวกไม่เก่งครับมันเป็นตัวที่ fight ค่อนข้างจะอ่อนแอเลยนะ <laughs> คือถ้าให้มันไปดวลกับคนอื่นเนี่ยมันชนะใครไม่ได้เลยนาครอสเนี่ย มันแพ้หลายๆตัวครับแล้วก็ตัวที่นาครอสแพ้หนักสุดก็เป็นแพนด้านะอันนี้ความคิดผมครับเพราะแพนด้าเนี่ยมันมี damage เยอะกว่านาครอสมันถึกกว่านาครอสแล้วมันมีความพลิ้วพอๆกับนาครอสนะ เป็นตัวที่แบบนาครอสสู้ยากมากๆครับสำหรับแพนด้าเป็นแพนด้ากับไอรีนะที่พอจะตามนาครอสได้แล้วก็ฆ่านาครอสได้อันนี้ตามความคิดผมแหละ แพนด้าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเหนือชั้นกว่านาครอสแล้วก็แก้ทางนาครอสยับๆเลยนะครับใครเจอนาครอสก็หยิบแพนด้าไปได้เลยอันนี้ผมเจอมาหมดแล้ว ผมเจอแพนด้าหยิบนาครอสมานี่ผมไม่เคยชนะเลยนะ จังหวะนี้คือมาหลอกเขารอบเปิด dark ให้เราแล้วเราก็มาเอา dark เลยครับผมกด Executioner Blade เพื่อเอามาต้านตอนจังหวะที่มังกรมันจะยกนะถุยไม่ใช่มังกรเว้ยไอ้นี่มัน dark จังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราบวกอยู่แล้วบวกกับยังไม่มีใครมากันเนี่ยเราก็มาสามารถเอา dark ได้ครับถ้าหากว่าไม่มีคนมาโซนแถวๆนี้นะ ผมไม่ไปช่วยเพื่อนนะครับจังหวะนี้เรามาดัน creep แทนเพื่อให้ creep เราดันไปสูงขึ้นหน่อยนะเราก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาพะวงกับเรื่องป้อมจะแตกจะได้เป็นการ creep นะเห็นไหมครับมอทอสก็เป็นการ creep ล่างแล้วตอนนี้มันก็จะกลายเป็น fight 2-1แล้วนะเพราะว่ามอทอสเป็นการ creep ล่าง อย่างที่ผมเคยบอกเสมอนะครับถุยเคยบอกเสมอนะครับเคยบอกประจำนะครับว่าการดัน creep สูงๆเนี่ยจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยเขาพะวงกับการที่ป้อมจะแตกเขาก็จะไปกัน creep การที่เขาไปกัน creep เนี่ยมันทำให้ fight ของเราได้เปรียบและเราก็จะมีเวลาทำอะไรได้มากขึ้น จังหวะนี้ก็งงนะว่าดีแลกเขาเห็นได้ไงนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็เรามาฟาร์มแล้วก่อนครับเห็นไหมครับ ช่วงนี้ก็ติด cri ประมาณ 3,100 3,500 เลยนะ บอกเลยว่าโคตรแรง ถ้าผมยังจำไม่ผิดนี้ยังไม่ได้ดับ cri นะ ถ้ายังดูไม่ผิดนะครับ น่าจะยังไม่ได้นะ หรือได้ไปแล้วนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับตอนเนี้ย นะครับ ไปฟาร์มต่อฟาร์ม blue ไปเลยนะ เดี๋ยวเราปล่อยนะตอนนี้นะครับ เพราะเวลาของดามันใกล้หมดแล้ว เมื่อกี้ผมยังหาโอกาสปล่อยไม่ได้ แล้วก็สำหรับนาคอสเนี่ยเห็นไหมครับ พอมันติด cri เนี่ย มันใส่ Rampage มา มันติดหลาย มันติด 1,700 เลยนะ มันแรงมากนะ ที่ติดกับคนเนี่ย เมื่อกี้ก็คือไอรีนี่เขาตายเลยนะ ไอรีเนี่ยตายเลย ส่วนมอทอสก็โดนเลือดเป็นร้อยไปเยอะมากครับ เห็นไหมครับ ติด cri คลิปนี้ก็ติด 3,000 กว่านะ ถามว่ามันแรงเท่ากับพวกตัวสาย cri จริงๆไหมก็ไม่ครับ แต่ว่ามันเก่งสุดสำหรับสายปัจจุบันเนี้ย ผมมองว่าสาย cri เก่งสุดในนาคอส patch ปัจจุบันเนี้ย จังหวะนี้คือเราไปปิดสกอร์บัตเตอร์ฟลายได้ เพราะผมเห็นเขาสาด skill ไปหมดแล้ว เขาไม่เหลือ skill อะไรมาใช้กับเราแล้ว เหลือแค่ ulti อันเดียวนะครับ เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก หนีก็ไม่ได้ เพราะ skill หนึ่งเขาก็ใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเอาป้อมเลยครับ ตอนนี้เป็นโอกาสที่เราดันป้อมเขาได้แล้วนะ ก็เกมนี้ก็น่าจะจบในอีกไม่ช้าแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมจะมาปิดสกอร์ ID ก่อนนะว่า <laughs> ID เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างปวดนะ ต่อมาเราก็จะมาเอาดีแลกนะครับ เพราะว่าโอเมนเราล็อกให้แล้ว เอาแวนต่อเลยครับ แล้วก็มอทอสต่อเลย ก็เก็บยกตี้เลยนะ เรียกได้ว่าตอนนี้นี่เก็บทั้งทีมเลยนะครับเนี่ย นะครับ เพื่อนเราก็เล่นกันเก่งเหมือนกันนะเกมนี้ก็ คนที่เล่นกับผมในเกมนี้เนี่ยก็เป็นการ solo rank นะครับ ก็เล่นกันค่อนข้างดีนะสำหรับการเดินเกมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยทั้งโอเมนทั้งมาล็อกเลยนะครับ ส่วนคนอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะ ผม เน้นดูแต่โอเมนกับมาล็อกครับ สองคนนี้เขาเล่นค่อนข้างดีนะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่านะครับสำหรับนาครอสของผมนั่นเองนะ สกอร์มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ได้คะแนนอันดับที่1เหรียญทอง Assassin อ้อแล้วก็ที่ผมตกมา Commander 4เนี่ยก็นั่นผมบอกครับ ก่อนหน้านี้ผมฝืนนะเล่นนาครอส ผมลองออกเซตไอเทมใหม่ๆ ลองหลายๆสายอ่ะ มันก็เลยแพ้รวดมาเลยนะหลายเกมเลย บวกกับช่วงนั้นก็ฟอร์มตกอยู่ด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาเล่นได้คงที่คงเส้นคงวาแล้วนะครับ ก็สกอร์จะเป็นประมาณนี้ฆ่าไป 14 ตาย 2 แล้วก็ทำ damage ไป 25% เอาละครับ ก็หากใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็หากใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนหรือคลิปใหม่ๆเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะ